รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอการศึกษา การทดลองเรื่อง
การหาชนิดของประจุโดยวิธีการเหนี่ยวนำ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาฟิสิกส์พื้นฐาน
เสนอครูนิรุมนจันแก้ว
จัดทำโดยนักเรียนชั้นม ห้า ห้อง ห้า กลุ่มที่
สอง
และกลุ่มที่
สี่
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปพบกันทดลองได้เลยครับ
เย้
วัสดุอุปกรณ์ในการทดลอง ชิ้นที่หนึ่ง ลูกโป่ง ชิ้นที่สองเศษกระดาษ อย่างที่สามผล อย่างที่สามผล
ครับเรามาดูการทดลองกันครับขั้นที่หนึ่งครับเอาลูกโป่งครับ ครับเรามาดูการทดลองครับขั้นตอนที่หนึ่งครับเอาลูกโป่ง แล้วก็มัด ครับต่อไปครับเอาไปถูขนสัตว์ นี่ครับอีกทีนะครับเอาใหม่ครับ มาดูครับ นี่ครับ ครับนี่ครับ ต่อไปครับไปดูสรุปผลงานทดลองครับ
จากการทดลองสรุปผลได้ว่า เมื่อนำวัตถุมาถูกัน วัตถุที่มีเลขลำดับน้อยกว่า จะมีประจุบวก และวัตถุที่มีเลขลำดับมากกว่า จะมีประจุลบ ดังตาราง จากการทดลองนี้ขนสัตว์มีเลขลำดับน้อยกว่าลูกโป่ง ขนสัตว์จึงมีประจุบวก ลูกโป่งจึงมีประจุลบ
เมื่อนำลูกโป่งไปจ่อใกล้กระดาษ ปรากฏว่ากระดาษเข้าหาลูกโป่ง แสดงว่ากระดาษมีประจุบวก ซึ่งเป็นประจุตรงกันข้ามกับลูกโป่ง จึงดังนั้นจึงเกิดแรงดูดกัน
내 곁에 있어줘요 그대로
오늘은 나를 떠나지 마요 그대로.
สมาชิกในกลุ่มก็มีสิบคนนะครับ คือหนึ่งนายจีรพงษ์เพชรทอง สองนายนาทีหนูมนสามนายวิรพัฒน์แก้วมโนสี่นายสราวุธหนู หนูแก้วห้านางสาวนภัสสรเสน่ห์ภักดีหกนางสาวกิรินาถไกรพันธ์เจ็ดนางสาวสุวจี เอียงเต็งแปดนางนางสาวรัตนันบูรณะ เก้านางสาวชัญญานุชสูงามและสิบนางสาวปิดาดุกดอกจันทร์ครับ
멈춰요 섹시 love. 이 기회로 놓치기 싫어요. 넌 정말 sexy man, sexy girl, sexy it, sexy love. 내 눈엔 모든 게.